เรื่องเกือบช็อกตายหน้ากระจกถ้าพูดถึงเรื่องผี ก็คงไม่มีใครอยากเจอและส่วนใหญ่ที่อยากเจอ ก็มักจะเป็นคนไม่กลัวเช่นเดียวกับเอ็ม เอ็มเป็นเด็กวัยรุ่นค่อนข้างหัวดื้อมากๆคนหนึ่งเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบทำบุญไม่สนใจเรื่องบาปบุญและไม่เชื่อเรื่องทูตผีปีศาจ และยิ่งพอมีคนมาพูดถึงทูตผีปีศาจให้เขาฟัง เขามักจะด่ากลับทันทีว่าไร้สาระเพ้อเจ้องมงายจนไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้กับเขาเลยจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเขาได้เดินทางไปหาเพื่อนที่ต่างจังหวัดโดยการไปครั้งนี้เขาก็ได้ไปพักค้างคืนกับเพื่อนด้วย โดยคืนแรกที่ไปนอนเพื่อนเขาก็ชวนเขาพูดเรื่องผีและด้วยความที่คนที่พูดเป็นเพื่อนสนิทมันจึงทำให้เขาไม่กล้าที่จะด่าเพื่อนแต่อย่างไรเขาจึงรับฟังไปเรื่อยๆแค่นั้นจนกระทั่งเพื่อนเขาพูดขึ้นว่ากูรู้ว่ามึงไม่เชื่อมึงจะลองดูปะล่ะเคยมีคนลองที่นี่เจอทุกรายพอเพื่อนเขาพูดจบเขาก็มองหน้าเพื่อนแบบงงๆว่าทำไมเพื่อนถึงรู้ว่าเขาไม่เชื่อ แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็ตัดสินใจที่จะลองตามที่เพื่อนบอกโดยเพื่อนเขาบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยลองและไปลองบนดาดฟ้าของคอนโดเพื่อนเขา เพราะจุดนั้นมีคนไปลองบ่อยเจอร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งเพื่อนพูดแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้เขาตื่นเต้น แถมเขายังบอกเพื่อนอีกว่ากูนี่แหละจะเป็นรายแรกที่ไม่เจอจนกระทั่งถึงวันที่จะลองเพื่อนของเขาก็ได้อธิบายวิธีที่จะใช้ลองดีในครั้งนี้ให้เขาฟังว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่คนลองเยอะ นั่นก็คือ ปอกแอปเปิลหน้ากระจกซึ่งอุปกรณ์ในการทำพิธีก็มีแค่ หนึ่ง กระจกเงาบานใหญ่ มีอยู่แล้วบนดาดฟ้า สอง แอปเปิลที่มีเปลือกหนา สามถึงสี่ ลูก สาม เทียนไขแท่งใหญ่ สามถึงสี่ เล่ม สี่ มีดปอกผลไม้หนึ่งเล่มและเวลาในการทำพิธี จะต้องเริ่มพิธีตอนเที่ยงคืนพอดีส่วนในเรื่องของวิธีการทำพิธี หนึ่ง จุดเทียนทั้งหมดรอเวลาเริ่มทำพิธีตรงหน้ากระจก สอง เมื่อถึงเวลา ท่องคาถานะมะทพาพุทโธทายะสามจบ สาม เริ่มปอกแอปเปิล โดยไม่ให้เปลือกแอปเปิลขาดและตั้งจิตอธิษฐานในขณะปอก สี่ ปอกแอปเปิลสลับกับการชำเลืองมองกระจกเงาไปเรื่อยๆซึ่งเชื่อกันว่าภาพในกระจกจะเริ่มปรากฏภาพผีที่อยู่ในบริเวณนั้นนั่นเองพอเพื่อนพูดจบเขาก็มองหน้าเพื่อนและหัวเราะพร้อมพูดว่าถ้าไม่เจอ เดี๋ยวกูแดกแอปเปิลเองเลยหลังจากนั้นทั้งเขาและเพื่อนก็เริ่มไป standby ที่จุดทำพิธีทันที โดยการทำพิธีครั้งนี้เพื่อนไม่ขอเล่นด้วยและจะขอยืนอยู่ห่างๆแทนและพอถึงเวลาเล่นเขาก็ไปยืนอยู่หน้ากระจกใบใหญ่ ที่ถูกนำมาตั้งไว้บนดาดฟ้าของคอนโด เขามองพร้อมจุดเทียนทั้งหมดไว้หน้ากระจกและพอถึงเวลาเที่ยงคืนเขาก็ท่อง นะมะทพาพุทโธทายะจนครบสามจบก่อนจะเริ่มปอกแอปเปิลทันทีพอเขาเริ่มปอกแอปเปิลเขาก็มองไปที่กระจกเรื่อยๆแต่ก็ไม่เจออะไร จนกระทั่งเขาปอกลูกที่สองจนหมดก็ไม่เจออะไรณตอนนั้นเขาเริ่มหงุดหงิดหน่อยๆเขาจึงหยิบลูกที่สามมาซึ่งเป็นลูกสุดท้ายที่เขามี พร้อมบ่นว่าถ้าไม่เจอ กูจะทุบกระจกด้วยแอปเปิลนี่แหละเขาบ่นด้วยความโมโหก่อนจะเริ่มปอกไปเรื่อยๆจนกระทั่งปอกได้ครึ่งลูกก็เริ่มมีลมพัดมาจนเทียนดับไปหมดทุกดวงณตอนนั้นเขาตกใจหน่อยๆก่อนจะมองที่กระจกซึ่งก็ไม่เจออะไรเขาจึงปอกต่อไปจนแอปเปิลหมดลูกพอดีซึ่งพอปอกหมดลูกเปลือกแอปเปิลก็หล่นลงพื้นพร้อมๆกับมีลมพัดมาอีกรอบ แต่รอบนี้มันไม่เหมือนรอบแรกเพราะรอบนี้ลมมันพัดมาพร้อมกลิ่นเน่าที่เหม็นตลบอบอวนไปหมดในตอนนั้นเขารู้สึกเหม็นจนจะอ้วกก่อนจะทำท่าก้มลงเพื่อเก็บเศษเปลือกแอปเปิลมาทิ้งในถุงขยะแต่พอจะก้มเท่านั้นล่ะเขาก็ตกใจมากเมื่อสิ่งที่เขาเห็นอยู่ในกระจกคือมีเงาดำๆมาอยู่ข้างหลังเขา พร้อมก้มลงไปหยิบเปลือกแอปเปิลที่เขาทำหล่นทิ้งลงไปในถังขยะณตอนนั้นเขาช็อกมากยืน stun มองเงาดำที่ตอนนี้เริ่มปรากฏตัวชัดขึ้นชัดขึ้นจนเขาสามารถเห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อดำทั้งชุดหน้าตาเหมือนคนปกติเลยแต่ไม่มีขา และจากที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาณตอนนี้มันก็ค่อยๆเคลื่อนมายืนเคียงข้างเขา และจากใบหน้าปกติก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นตาเริ่มหลุดออกจากเบ้าใบหน้าเริ่มแตกมีเลือดมีหนองไหลซึมออกมา และสักพักหัวของมันก็หลุดออกมาจากบ่าแล้วกลิ้งมาตกที่ตีนเขาเขาเองยืนมองผ่านกระจกแล้วอ้าปากค้างหนักมากก่อนที่จะร้องลั่นดาดฟ้าพร้อมกับทรุดลงไปที่พื้นและตอนที่เขาทรุดเขาเองก็ยังคงเห็นหัวของผีตนนั้นกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วยิ้มให้เขาอยู่ มันจึงทำให้เขากลัวแบบสุดขีดพร้อมเอามือปิดตาแล้ววิ่งหนีทันทีซึ่งเพื่อนที่ดูอยู่ห่างๆเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งไปจับเขาไว้เพราะกลัวว่าเขาจะวิ่งตกตึกไปก่อนจะรีบพาเขากลับไปที่ห้องพอเขากลับเข้าห้องได้เขาก็เอาผ้าห่มมาคลุมทั้งตัวพร้อมมองซ้ายมองขวาแบบหวาดระแวงจนเพื่อนต้องเอ่ยถามว่าเจออะไรมา หลังจากนั้นเขาจึงเล่าให้เพื่อนฟังในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเจอซึ่งเพื่อนเขาก็บอกต่อว่าเจอเหมือนทุกคนที่เจอเลยนี่ว่ากันว่ามีคนเคยผูกคอตายอยู่บนดาดฟ้าแหละซึ่งตายตอนไหนไม่รู้และมีคนไปรู้อีกทีคือ เน่าจนเชือกรัดคอจนขาดแล้ว ซึ่งพอเพื่อนเขาพูดจบเขาก็ถึงกลับกลืนน้ำลายเฮือกหนึ่งเพราะไม่คิดว่าตนจะได้มาเจออะไรที่สยดสยองแบบนี้และคืนนั้นทั้งคืนเขาก็นอนไม่หลับจนรุ่งเช้าเพื่อนต้องพาเขาไปวัดเพื่อทำบุญ และหลังจากนั้นเป็นต้นมา เขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยจากไม่ชอบทำบุญไม่เชื่อในบาปบุญ ก็กลายเป็นคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญตลอดมา